สวัสดีครับผมนายธีรพัฒน์จันทร์ขาว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิยดาวงเทียน
พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี 5/2 เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับประวัติของศิลปินที่มีชื่อว่าจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติหรือในนามก๊อตจักรพันธ์นั่นเองครับ เขาเป็นทั้งนักร้องนักแสดงและนายแบบสัญชาติไทย เขาเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2511 ตำบลคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา เขามีชื่อเสียงโด่งดังมาจากเพลงลูกทุ่ง และเขามีผลงานเพลงลูกทุ่งที่โด่งดังเป็นจำนวนมากจนได้รับฉายาว่าเจ้าชายเพลงลูกทุ่ง ผลงานเพลงของเขาก็มีมากมาย อาทิเช่น คุณโอเคไหม แทนความคิดถึง อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล และผลงานเพลงต่างๆอีกมากมายเลยครับ อัลบั้มของเขาเนี่ยติดอันดับและเป็นที่นิยมอยู่เป็นจำนวนมากเลยครับ รวมไปถึง ในหลายๆเพลงในหลายๆอัลบั้ม ของเขานั้นได้ติดอันดับบนชาร์ตของคลื่นวิทยุสายเพลงลูกทุ่งและเพลงลูกทุ่งทั้งหมดของก๊อตจักรพันธ์นั้นก๊อตจักรพันธ์เป็นคนที่แต่งและร้องเองทั้งหมดครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีผลงานการแสดงเช่นละครเรื่องวันนี้ที่รอคอย ปีพ.ศ. 2536 ละครลิเกเกปีพ.ศ. 2546 รางวัลที่ได้รับรางวัลเมขลา ปีพ.ศ. 2536 สาขานักแสดงดาวรุ่งชาย จากละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยค่ะ รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทาน ครั้งที่ 2 ปีพ.ศ. 2540 สาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยม จากเพลงเรือนหอน้ำตาค่ะ รางวัลมาลัยทอง ปีพ.ศ. 2544 และสาขานักร้องชายยอดเยี่ยมจากเพลงต้องมีสักวันค่ะ รางวัลมาลัยทอง ปีพ.ศ. 2546 สาขา นักร้องชายยอดเยี่ยมจากเพลงใจสารภาพค่ะ รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ 6 ปีพ.ศ. 2547 สาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยม เพลงใจสารภาพค่ะ รางวัลพระพิฆเนศทองพระราชทานครั้งที่ 7 ปีพ.ศ. 2553 จำนวน 2 รางวัล สาขานักร้องลูกทุ่งชายยอดเยี่ยมและเพลงยอดเยี่ยมค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญรับฟังบทเพลงใจสารภาพจากพวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 ณ บัดนี้ได้เลยนะคะ
แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกลผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว เพ้อใจให้เธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกันจากเพื่อนเลื่อนเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหน ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมาน คอยนานจะผ่านสิ้น ลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพกดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมัน เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านานเพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้น ลม